สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณของเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถทำได้โดยใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล โดยเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นสื่อที่แสดงข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัลนะคะ เช่น ข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอนะคะ ที่มีการเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันไว้หลาย ๆ หน้านั่นเอง ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย อย่างที่นักเรียนรู้จักก็จะมี Google Chrome นะคะ หรือว่า Microsoft Edge นะคะ Firefox โดยจะมีช่องที่ระบุที่อยู่ของเว็บไซต์อยู่ในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะจะเรียกว่า URL address ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ แบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันค่ะ 1 นะคะ การสืบค้นแบบ Index Directory นะคะ เป็นการสืบค้นข้อมูลจากหัวข้อต่างๆ ที่ได้มีการจัดเป็นหมวดหมู่ไว้แล้ว จากหน้าจอที่นักเรียนเห็นนะคะ จะเป็นการสืบค้นโดยใช้ Yahoo นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผู้คนทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้ Google นะคะเดี๋ยวเราไปดูแบบที่ 2 กันค่ะ แบบที่ 2 นะคะ เป็นการสืบค้นแบบ Search Engine นะคะ ซึ่งเป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่าบริการ Search Engine โดยมีการระบุคำค้นนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกกันว่า Keyword นั่นเองนะคะ เพื่อสืบค้นข้อมูลที่ต้องการ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ซึ่งการสืบค้นนะคะแบบ Search Engine เนี่ยก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะ เราจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เช่น Google Chrome นักเรียนดูตามสัญลักษณ์ข้างล่างไปเลยนะคะ Microsoft Edge นะคะ แล้วก็ Firefox ซึ่งเป็นโปรแกรมเนี่ยที่ใช้สำหรับเข้าถึงเว็บไซต์ในการค้นหา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่ 2 กันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ การเข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการในการสืบค้นข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น google.com นะคะ Bing หรือว่า Yahoo นะคะ โดยพิมพ์ลงในช่องที่อยู่ของเว็บเราเรียนดูตามรูปเลย เห็นไหมคะ พิมพ์ไปแล้วเห็นไหมคะ https://www.google.com นะคะ หรือว่า www.google.com นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 นี้นะคะ ระบุคำค้นลงในช่องค้นหา เพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการ เช่น สมมติว่านักเรียนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอาหารไทย เห็นไหมคะ ก็พิมพ์ลงไปเลย เห็นไหมคะ อาหารไทย แล้วก็คลิกตรงคำว่าค้นหาด้วย Google เท่านี้เราก็จะค้นหาอาหารไทยได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันค่ะ จากรูปภาพนะคะที่คุณครูนำมาให้ดู เห็นไหมคะ เมื่อสักครู่นี้ ถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่าเราอยากค้นหาคำว่าอาหารไทย เราพิมพ์ไปเสร็จคลิกปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปแบบที่คุณครูให้ดูนี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ มีการเร่งคัด 5 เมนูอาหารไทย 40 สูตรอาหารไทยริมทาง เมนูอาหารง่ายๆ เห็นไหมคะ และจริงๆแล้วนะคะนักเรียน มันยังมีอีกเยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ว่าไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากที่เราค้นหาคำว่าอาหารไทย แล้วก็มีอาหารไทยขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาหารไทยใช่ไหมคะ เราสามารถแยกเป็นรูปภาพก็ได้ วิดีโอก็ได้ ข่าวสารก็ได้ แผนที่ที่จะไปในร้านอาหารไทยก็ได้ นักเรียนดูตามรูปที่คุณครูให้มานะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีคำว่าทั้งหมด ดูลูกศรสีส้มนะ ค้นรูป ลูกศรสีเขียว ค้นวิดีโอ เห็นไหมคะ คำว่าอาหารไทยเนี่ยเราสามารถค้นหาได้หลายอย่างเลยจริงๆ ถ้าเป็นลูกศรสีส้ม เห็นไหมคะ เราค้นรูป รูปที่เกี่ยวกับอาหารไทยทั้งหมด ก็จะขึ้นมา แต่ถ้าเกิดสมมติทางด้านลูกศรสีเขียว เราค้นหาวิดีโอ วิดีโอที่เกี่ยวกับอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นสูตรการทำอาหารไทย การทำอาหารไทยให้ถูกต้อง อาหารไทยทำยังไง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทำอาหารไทย ก็จะขึ้นมาให้เราดูค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ยากเลยในการค้นหา ถ้าเกิดว่าสมมุติว่านักเรียน ทุกคนมีมือถืออยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถเข้าไปค้นหาใน Google ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วในมือถือจะมี Google ลองพิมพ์คำว่าอาหารไทยดูค่ะ ว่ามันจะขึ้นมาเหมือนที่คุณครูบอกไหม หรือว่าถ้านักเรียนอยากพิมพ์คำอื่น ก็ลองค้นหาดูได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ จากแบบฝึกหัดในหน้า 42 นะคะ สืบค้นข้อมูลจากคำค้นที่กำหนดให้ แล้วบันทึกลงในช่องว่าง คำค้นที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มีทั้งหมด 3 คำด้วยกันค่ะ 1. สถานที่ท่องเที่ยว 2. สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย 3. สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ฉันนะคะ อันนี้นะคะนักเรียนสามารถที่จะลองไปค้นหาใน Google นะคะ แล้วก็เขียนออกมาได้เลยนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ของคุณครูจะเขียนว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยคุณครูก็จะเลือกมาว่าเป็นข้อมูลแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เช่น 10 แหล่งท่องเที่ยวหน้าหนาวนะคะ ส่วนอันที่ 2 สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย คุณครูก็เลือกมาเป็นข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทย เช่น คัมภีร์ร้อยที่เที่ยวยอดนิยมในไทย อันที่ 3 นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ฉันนะคะ คุณครูก็เลือกมา ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวใกล้พื้นที่ที่นักเรียนค้นหา เช่น ที่เที่ยวใกล้กรุงเทพแบบไปเช้าเย็นกลับ ต่อไปเรามาดูข้อ 2 กันค่ะ เขาบอกว่าจากข้อ 1 ผลลัพธ์ที่ได้จากคำค้นทั้ง 3 คำต่างกันหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะคำตอบก็คือต่างกันค่ะ เพราะใช้คำค้นที่แตกต่างกัน โดยมีคำขยายรายละเอียดของคำว่าสถานที่ นักเรียนสังเกตดูนะคำขยายรายละเอียดของสถานที่ ถ้าเป็นข้อ 2 ก็คือในประเทศไทย แต่ถ้าเป็นข้อ 3 ก็คือใกล้ฉันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันต่อค่ะ ต่อไปนะคะ เลือกใช้คำค้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ตรงประเด็นที่สุดนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดังภาพที่กำหนดให้ ภาพแรกนักเรียนเคยเห็นไหมเอ่ย เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เป็นสถานที่สำคัญของประเทศไทยเราเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำค้นที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเสาสีแดงนะคะ หรือว่าเสาชิงช้านั่นเองนะคะ ส่วนภาพที่2ที่นักเรียนเห็นอันนี้น่าจะคุ้นเคยแล้วก็น่าจะชอบกันดีนะคะ อันนี้ก็คืออะไรคะ ม้าหมุนสวนสนุกนั่นเอง คุณครูหวังว่าคลิปนี้คงจะไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบปะเจอกันนะคะ วันพุธขอให้มาเจอกันทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้สอนให้ดูตัวอย่างด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ